มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่พวกคุณจะต้องเข้าใจ ในความล้ำค่าของการมีสติอย่างเต็มที่ อยู่กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ ซึ่งมันไม่สำคัญเลยว่าพวกคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ หรือว่ากำลังทำต่อมันอย่างไร เพราะกุญแจสำคัญก็คือการมีสติรู้อยู่กับมัน และคือการสั่นสะเทือนด้วยคลื่นความถี่สูงๆอันบริสุทธิ์ เข้าไปในงาน หรือในหน้าที่ที่พวกคุณกำลังทำอยู่ และรวมถึงการเอิบอาบงานหรือหน้าที่ของพวกคุณที่กำลังทำอยู่นั้น ด้วยคลื่นความสั่นสะเทือนอันใสสะอาด และกระจ่างชัดของความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี เพราะว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆใดๆก็ตามที่เกิดจากความตั้งอกตั้งใจ ซึ่งหมายถึง การทำด้วยความรู้สึกเบิกบาน มีความสุข ซาบซึ้งใจ และรู้สึกชื่นชมยินดี จะส่งคลื่นพลังงานความสั่นสะเทือนกระเพื่อมออกมาจากชีวิตของพวกคุณ แล้วไปทำให้พลังงานภายนอกทั้งหมดที่มันไปกระทบสัมผัสเกิดการยกระดับขึ้น และเปลี่ยนรูปแบบไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นพวกคุณคนใดก็ตามที่กำลังฝึกฝนการสงบนิ่งอย่างมีสติรู้แบบนี้อยู่ ก็จะกลายเป็นตัวอย่างให้แก่คนอื่นๆ และจะกลายเป็นท่าเทียบเรือที่ปลอดภัย รวมถึงกลายเป็นคลื่นความถี่ที่สมดุลให้กับคนอื่นๆ เพื่อให้คนอื่นๆได้พึ่งพาอาศัยคลื่นความถี่ที่สมดุลนี้ แล้วสั่นสะเทือนตามไปด้วย แล้วจากนั้นจำนวนของพวกคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเอง ด้วยการน้อมนำเอาจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของพวกคุณเอง เข้าไปใส่ในงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้น และเข้าไปใส่ในปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรัก แล้วจากนั้นก็เอิบอาบชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรู้สึกเบิกบานเป็นสุข ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี และพวกคุณจะได้รู้ถึงและได้ประจักษ์ถึงความมีเกียรติของการได้มาอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ และก็จะได้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆสิ่งที่พวกคุณกำลังทำลงไป จงสุภาพอ่อนโยนกับตัวเอง ด้วยการน้อมนำจิตสำนึก ความตระหนักรู้ของตัวพวกคุณเอง เข้าไปใส่ในงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้น และเข้าไปใส่ในปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรัก แล้วจากนั้นก็เอิบอาบชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะนั้นๆ ด้วยความรู้สึกเบิกบานเป็นสุข ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี แล้วพวกคุณจะได้รู้ถึงและได้ประจักษ์ถึงความมีเกียรติของการได้มาอยู่ในร่างกายเนื้อนี้ และก็จะได้ประจักษ์ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆสิ่งที่พวกคุณกระทำลงไป